สะเพปะเตทิตตาไมาหางมาเถแกเตมุเนสารสิเสปเตทิตโตไมาหางโกทอธรรมโมอัเทวิโลจเนสังโกปเตทิตโตไมาหางโกเรสาภคุนากรร न अङ्कुलमारोले वले धेरा पाचयमेरके ते ตอยเชนตอรสาชลานตาเสละเตเจนางพมังแคสสานเทตารตานางปุระตนอาสิทาคีเนเมตสตะกลงทัาฉากทางบัจตัวอาสิวาเมอังคุลิมาลกลงคานธมบรปเรตานจะ

เช่นนาเตชสาวัสตโตเมสเกเจนะสัทธาสาวโพตปัญชเรชินปัญชรมาชังเฮวิหารันตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนตุมังสามเพเตมหาบพริสาสภาายเจวมันโต ตบปาฐาวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโ์สังขานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิตโจารามิเชนปัญชเร

เทเนกอนทานยอเป็นทิพาคาดสมิงโมขาดลาโดจวามะเพทาเทเนสวันแยมัยฮังหาสงคาณานธาราุโรกาสปอจะมาหาโมอุภาสงวามาโสตะแกแกสันเต เทภาคัสเมงโสริยวัปะพังการนในเสนนอสิริสามปานนสอพิโตมุนกองขาวโกมารกาสะกอเทรมาเฮเสเจนตวะตโกอสไมหังวัฒเนนิจังปะเตธาสิกุนาการ

นานาเจนตะเตชสาวัสตโตเมสเกเจนะสัทธาสัพพโอตปันชเรเจนะปันชรมาจัมเฮวิหารันตังมาเหตาเลสัทธาปาเลตุมาสาพเพเตมหาบริสาสภาเอเจวะมันต เปพาทวรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรยโยสาธรรมานุภาวะาลิตตจารามิเชนปัญชเร

สารเสสะปเตติตโตไมหังโกธอธรรมอนทวิโลจเนสังโกปเตติตโตไม่

Sākharo aponno āngkuli māroja upālinanta sīvali therā pācchā ime ca tāna rātetiraka mamāse sāsiti mahā therā vicitā salaantaa silate chena dhammaṃ keso santhitārakaṇā purato āsitthā khine meta so saccāng khacchāṃ khāṃ paṭchato assīva

เจตปาทธวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโขสังขานุภาเวนะจิตันตรายอสัาธามานุภาวะปาลิตโจรามิเชนปัญชเร